RS DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟุกด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่องโฟล์คคับทีวีกันนะคะ ถ้าทุกคนชอบกิจกรรมของบ้านเรานะครับ อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้โฟกจะมาทำแอปพลิเคชัน ให้หน้าเราเป็นการ์ตูนไปชมกันเลย
แอปพลิเคชันที่เราใช้นะคะ ในการเปลี่ยนหน้าเราเนี่ยให้กลายเป็นหน้าการ์ตูนนะคะ ชื่อว่าแอป Voila นะคะ ทุกคนไปหาโหลดกันมาได้เลยนะคะ พอเราเข้ามาครั้งแรกนะคะ ของเรานะคะ เราเลือกใช้ 3D การ์ตูนนะคะ ให้กดตรงลูกศรสีส้มตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเลือก Camera นะคะ แล้วก็มันจะขึ้นเฟรมให้เราถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวน้องโฟกจะลองสาธิตดูนะครับ โอ้โห หล่ออะ <laughs> แล้วเราก็รอเขาประมวลผลนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ไงลูกน้องโฟกนะคะได้มาแล้วนะคะ ถ้าน้องโฟกเป็นเจ้าชายดิสนีย์นะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อ้าวคนต่อไปนะคะ น้องเฟียสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าน้องเฟียสนะคะ จะออกมาเป็นเจ้าชายดิสนีย์ในรูปแบบไหนนะคะ รอเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นน้องเฟียสนะคะ มาแล้วอาเฟียสอุ้ยอาเฟียสอาเฟียสมาว่าอาเฟียสเหมือนบอสเบบี้เลยนะคะ อ่ะคนต่อไปนะคะ น้องพอสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้องพอสกันนะคะ ว่าน้องพอสจะน่ารักแบบเฮียโฟกกับน้องเฟียสหรือเปล่านะ มาแล้วนะคะอาพอส โอ้ยน้องพอสตาแป๋วมากหน้าหวานมากนะครับ แบบจิ้มลิ้มมากนะครับ
ไงเรียบร้อยแล้วนะครับพอสกับเฟียสเป็นการ์ตูนกับเฮียโฟกนะคะ
อพอสหน้าหวานมากเลยใช่ไหมครับ
พอสหน้าหวานมากสวย
โอ้ย แล้วเฟียสล่ะเหมือนใคร
เฟียสเหมือนเฮียโฟก
<laughs> ผมเหมือนกันเลยทรงผมเหมือนกันเลย
ใช่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องโฟล์คคับทีวีด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย